สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้มาอยู่กับ เดี๋ยว Supha พาไป ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ท่าเทียบเรือการประมงของอ่าวมะขาม วันนี้เดี๋ยวไปขึ้นเรือพี่บี เดี๋ยวพี่บีนี่ก็เป็นเรือสุวรรณหงษ์ ที่ขึ้นหลายรอบแล้วนะครับ ก็ใช้บริการตลอด ครับพี่บีน่ารักกับพี่มีน นะฮะโอเควันนี้เดี๋ยวก็เตรียมตัว วันนี้เนี่ยจุดหมายปลายทางของเราที่จะไปก็คือ เกาะแอล เกาะแอลก็เป็นส่วนหนึ่ง ฮะ ของชาวภูเก็ตนะครับนะที่อยู่บริเวณทางทิศ ทางทิศตะวันตกไม่ใช่ทางทิศตะวันออกนะครับพูดผิดขออภัยฮะทางทิศตะวันออกนะครับอยู่ใกล้ๆกับเกาะโหลนนะส่วนใหญ่แล้วคนที่จะไปก็จะเป็นสาย jigging ลอยลอยลำข้างเกาะแล้วก็ตก jigging นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะไป ติดเกาะกันครึ่งวัน เพื่อที่จะไป Carolina Rig ตอนนี้เนี่ยพี่ๆก็ พี่บีอะไรก็รออยู่ที่เรือแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรารอสมาชิกอีกส่วนหนึ่งที่กำลังจะตามมา วันนี้เรามาตกแบบ Carolina Rig แล้วก็อาจจะมี <coughs> เสริมนิดหน่อย พวก cast หนู cast ปลาเสียดอะไรอย่างงี้ ไม่รู้มีเยอะมากมายหรือเปล่านะวันนี้ ก็โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าครับไปเตรียมตัวเตรียมของกันเถอะไป บรรยากาศยามเช้าครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไป เดี๋ยวให้พี่ๆไปส่งที่เกาะแอล เป็นไงครับล่าสุด
มันเลยครับ
<laughs>
เอาเรือขึ้น
น้องเกมจากกระพงมาแล้วครับหนึ่งตัว โอ้สวยเลยแจ๋ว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  มาครับ ตกแบบ Carolina rig ครับวันนี้ โอ้ตะกั่วที่ใช้ครับ ก็จะเป็นตะกั่วที่ ของพี่น็อตนะครับ ตะกั่วของพี่น็อต เดี๋ <coughs> ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับวันนี้ก็มาแคโรไลนาแล้วก็มีสมาชิกก็เยอะแยะมากมายก็แคโรไลนาหมดเลย มีผมติดคันคัน cast มาหนึ่งคันก็มาเผื่อตีหนูตอนเย็น โอเค แล้วก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ได้รับความ อนุเคราะห์ จากน้องเกมเหยื่อของน้องเกมวันนี้ โน่นเจ้าตัวยืนตกปลาอยู่ตรงนู้น นะฮะ นี่ เหยื่อของน้องเกมครับวันนี้ เกมฟิชชิ่ง ใครที่ สนใจก็สั่งได้ นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เหยื่อไว้ให้ได้เช่นกัน เหยื่อน้องก็สวยครับตัวนี้ มีสองแบบ เดี๋ยวเราลองมาทีละตัวทีละตัวกัน ไป ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำขึ้นน้ำขึ้นนี่น้ำก็จะนิ่งๆหน่อยปลากินไม่ดุ นะครับสำหรับ Carolina rig แล้วปลากินไม่ดุเลย ติดหินแล้ว ติดหินหรือติดอะไรอ่าน้องเกมครับ วันนี้น้องเกมแล้วก็แก๊งพี่น็อตนะฮะ แก๊งพี่น็อตที่ไปเกาะบอลกับเราก็มาด้วยวันนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปเห็นหน้าค่าตากัน โอเคนะฮะ นี่เดี๋ยวน้องเกมนะฮะหางพลิ้วดีด้วย เดี๋ยวเราเรามาดูกัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำขึ้น อ่ายังไม่ปลายังไม่กินยังกินไม่ดุ นะครับปลากินไม่ดุ เราก็ อาศัยว่าเล่นปลาน้ำลึก เล่นปลา กระพงแนวกระพงไม่เก่าก็กระพงเพราะว่ามันอยู่ ฝั่งหน้า หน้าหินโอ้โหคนละเรื่องเลยเมื่อกี้จับ เมื่อกี้จับคันแคสมา จับคันแคสมาเจอคันนี้เข้าไปคนละเรื่องเลยครับ เบาจัง ทดลองเหยื่อก่อน เวลาเรามาหมายใหม่ๆเราต้องทดลองก่อนว่า น้ำมันลึกขนาดไหนตื้นขนาดไหน จะได้ไม่เสี่ยงติดหิน พยายามตีไปเรื่อยๆก่อน นะครับไม่ต้องรีบ แล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ยบูฟินแน่แล้วโอ้ย ไม่ใช่ครับล่องลมโอ้ยลมโอ้ยหลุดโอ้โห
Курва, нахуй, поки вегеле. Ай, ту нахуй, курва, пизду, блядь, нахуй, курва.
โอ้โห อือหือล่องลมครับ ปลาอะไรครับ โดน ทำไมทื่อจัง โอ้โหหลังเขียวทุกคน โอ้สัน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  เดี๋ยววางไว้ก่อน ปลาหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห นกขุนทองครับ
แล้ววันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันครับที่เราออกเดินทางมาไกลพอสมควรครับมาหาไม้ใหม่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวน้ำใสมากนะครับบางคนบอกน้ำใสแบบนี้ มีปลาด้วยเหรอนะครับนะต้องบอกเลยว่าสีขนเกาะที่นี่ใหญ่มากครับเป็นอีกหนึ่งปลาที่เป็นปลาเกมของ Carolina Rig ครับ โอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจจะเห็น action ของคนอื่นไม่มากนักนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างปลีกตัวออกมาหาไม้ใหม่ๆ นะฮะไม่ได้ไปรวมตัวกับพี่ๆเขาโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โดน โดนอะไรไม่รู้แต่ว่า วิ่งไม่หนักมากครับ โอ้วิ่งดีอยู่น่าจะสีขนครับโอ้ มันเหลือง ใส่ดีใส่ดี <laughs> อืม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  อืม อืม สีขนก็ สีขนก็ด้วยก่อน โอ้ใส่ดี ใส่เป๋าไว้ก่อน
และปลาสีขนเกาะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งปลาที่ควรค่าในการเล่นแคโรมากๆครับถ้าใครหาฝูงเจอหรือว่าหาแหล่งเจอ สนุกมากครับนะวิ่งเป็นปลากระมงเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะอีกหนึ่งชื่อที่คนภูเก็ตเขามักจะเรียกหรือว่าหลายพื้นที่เรียกก็จะเป็นเรียกว่าปลากระมงเช่นเดียวกันนะฮะเป็นตระกูลหางแข็งครับ สนุกมากๆปลาเกมของแคโรไลนาริกเลยครับ
อืม อืม มาแล้วครับ โอ้โถเอ้ย มาตายตอนจบนี่หว่า อืม อืม โอเค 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 โอ้โหหมานสีขนไว้ทั้งเกม ได้สีขนเราได้เก๋าเซย จะไปด้วยไง ไปด้วย
ครอบครัวมันอยู่แค่นี้เหรอ
เราจะไปตกปลาเฉยๆโอเคเปล่า โอเค
คลิปนี้อาจจะ ไม่ได้โดนใจใครหลายๆคนนะครับเพราะว่าเป็นคลิปที่ผมเน้นโชว์ความงามของ เกาะแห่งนี้นะครับนะ ทะเลหาดทรายแล้วก็ก้อนหินต่างๆวิวทิวทัศน์ต่างๆนะเอาเป็นว่าคลิปหน้าครั้งหน้าผมมาอีกแน่นอนครับเพราะว่าปลาที่นี่ค่อนข้างดีเลยนะครับเหมาะกับการเล่นแคโรมากๆนะท่านไหนสนใจก็ลองมาได้แวะเวียนกันมาดูแต่ว่าขอแค่ ไม่สร้างความเดือดร้อนไม่ทิ้งขยะไว้ที่เกาะเท่านั้นก็พอนะฮะ ตกเป็นเกมสนุกสนานนะครับนะได้ปลากลับไปแกงก็ถือว่าประสบความสำเร็จในคลิปแล้ว นะแล้วก็ได้ พบเจอกับ เพื่อนสมาชิกตกปลาก็ถือว่านี่คือคุ้มค่าที่สุดแล้วครับ
โดน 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 สีขน เหยื่อน้องเกมครับ เฝ้าตามหา นานนานเท่าไร ความรักข้างในหัวใจ หายไปไม่เคยได้เจอ มาแล้วครับ น้องเกมจัดแล้วน้องเกมจัดแล้ว ไว้คัน action โอ้โห เข้ารู้เข้าหินมั้ยนะ
ก็เห็น
เฮ้กระตือกระพุงแน่เลยพี่ว่า
เดี๋ยววิ่งนะวิ่งกันนะ
ปล่อยไว้ปล่อยไว้จะไปเข่งมันเฮ้ยบนซ้ายบนซ้ายไว้ให้วิ่งออกมา
ออกไหม
รอ <laughs> เฮ้ยเอ้ยเอ้ยยังอยู่ใช่ไหมเออรอให้มันออกรอให้มันออกไม่เป็นไร
นั่นไหน ไปคันนะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่อยู่อยู่ไอ้หนูดึงมันหน่อยหนูเอ้ย มาแล้วครับ รีบลากมาเต็กเล้งเรารออยู่ โอ้โห สีขนเกาะครับผม แม่ โดนใจจริงๆ สุดยอดโอเคครับหมาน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  โจไว้หน่อย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโอ้โห เฮ้ยต้องเอาให้ขึ้นนะ
ติดปากแล้ว
ติดข้างปากพี่ว่า เฮ้ยโอ้ยไม่ขาดด้วยเว้ย แล้วมันจะขาดตรงนี้เลยโน้ย เฮ้ยมันสนุกจริงเว้ย โอ้ โอ้เอาไม่ไม่ขาดเราอย่างเงี้ย บินไปเลยหนู
ได้ได้ด้วยเหรอ มาเต้าเลยตรงนี้
โอ้แจ๋วครับ